สวัสดีค่ะ AmSunizzy ค่ะ ก็กลับกันมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งไม่ได้อัปโหลดวิดีโอให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าไผ่ยุ่งจริงๆ ยุ่งมากๆเลยช่วงนี้ วันนี้ก็เลยปลีกตัวมาอัปโหลดให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ วันนี้ไผ่จะมาแต่งหน้าเพียง 5 นาทีนะคะ อันนี้ก็เป็นลุคที่แต่งออกมาเพียง 5 นาทีนะคะ ยังไงก็ไปดูกันค่ะว่า 5 นาทีเนี้ยไผ่ใช้อะไรแต่งอะไรกันบ้าง ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะอันดับแรกนะคะ ไผ่ก็ใช้คอนซีลเลอร์ของ Wet n Wild นะคะ เบอร์ E812A ค่ะ ถัดจากนั้นนะคะก็ใช้ Foundation ของ Eity Eight นะคะ สี 23 ค่ะ ก็แตะไปให้ทั่วจุดทั่วใบหน้าแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไผ่ก็จะมาเกลี่ยด้วยแปรงเกลี่ยรองพื้นตัวนี้ก็ของ Eity Eight เหมือนกันค่ะ ก็ไผ่จะไล่เกลี่ยจาก ใต้ตาที่เราทาคอนซีลเลอร์เมื่อกี้เอาไว้นะคะ ให้เสร็จ ก่อนเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเกลี่ยบริเวณ ที่เราลงฟาวเดชั่นเมื่อกี้นะคะ ทั่วใบหน้านะคะ เครื่องสำอางทุกอย่างนะคะที่ไผ่ใช้ในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวไผ่จะเขียนชื่อไว้ ใต้คลิปข้างล่างนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถ เข้าไปดูได้นะคะ ว่าไผ่ใช้อะไรบ้างนะคะในวันนี้ นั้นนะคะ ไผ่ก็จะใช้แป้งของ Mistine Vanity Longlasting Super Powder SPF 25 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้ก็ลงทับรองพื้นเราไปเลยค่ะ ก็ลงเบาๆนะคะ โดยเฉพาะใต้ตาเนี่ย ไผ่ก็จะตบให้หนักนิดนึงนะคะ เพราะว่าใต้ตาเราค่อนข้างคล้ำ ในส่วนอื่นเราก็ลงแบบบางๆเบาๆได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตานะคะ ไผ่ก็จะใช้ palette Wet n Wild ตัวนี้นะคะ ก็ไผ่จะลงเป็นสีน้ำตาลทั่วเปลือกตาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบเราดูมีเบ้าตามากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นไผ่ก็จะลงสีน้ำตาลเข้มอีกระดับหนึ่งนะคะ ในบริเวณหางตาเพื่อเพิ่ม definition แม้เพียง 5 นาทีในการแต่งหน้านะคะ เราก็ยังต้องการ definition ของเบ้าตาอยู่นะคะ ก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ เกลี่ยไปเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของคิ้วนะคะ ไผ่ก็จะใช้ที่ปัดคิ้วของเคสค่ะ 5 นาทีในการแต่งหน้าเนี่ย ไผ่ก็จะไม่ได้เน้นคิ้วที่ปังเวอร์วังอะไรมากนะคะ เราต้องการที่จะวาดโครงคิ้วขึ้นมาให้คิ้วเนี่ยมันดูชัดขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของแก้มนะคะ ไผ่ก็จะใช้ของที่ปัดแก้ม KMA สี Hot Orange นะคะ ก็จะเน้นแบบ ส้มๆนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ ก็มากรีดอายไลเนอร์ค่ะ ด้วย Mistine Cat Eye นะคะ ตัวนี้ ก็กรีดพอให้ตาเราดูคมขึ้นมานิดนึงอะไรนะคะ ไม่งั้นมันก็จะดูโล่งเกินไปนะคะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการทาลิปสติกนั่นเอง วันนี้ไผ่ใช้ของ Bourjois นะคะ Rouge Edition Velvet สีเบอร์ 07 ค่ะ ตัวนี้ค่อนข้าง matte และสีติดดีมากๆเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ Finish Look ภายการแต่งหน้าภายใน 5 นาทีนะคะ ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังไงเพื่อนๆอาจจะนำไปใช้ในเวลาที่เร่งรีบมากๆเลยนะคะ ก็ไปใช้ได้ค่ะ เพียงแค่ 5 นาทีก็สวยออกจากบ้านได้เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วยังไงมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไผ่ต้องไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย